สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาเว้าถึง มือใหม่เลี้ยงงัวนะครับเด้อมือใหม่เลี้ยงงัว คนที่ยังบ่เคยเลี้ยงงัวหันมาเลี้ยงงัว มือใหม่ ก็ยังบ่เข้าใจในวิธีการเลี้ยงงัวนะครับเด้อ ก็ ผมก็สิมีคำแนะนำสำหรับมือใหม่อยู่ ว่าการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มันก็ เป็นการ สร้างรายได้เสริม ก็พอได้ใช้กับมันอยู่เด้อครับเด้อ แล้วก็ ถ้าเราเลี้ยงหลายๆเลี้ยงเป็น20 30ตัวมันก็เป็นอาชีพหลักได้ ถ้าเราเลี้ยงดำ3-4ตัวมันก็เป็นแค่อาชีพเสริมนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้เฮา บ่มีการมีงาน สิไปเฮ็ดงานหยังก็มองหาแล้วมันก็คิดบ่ออก ก็ลองมา เลี้ยงงัวลองเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อแม่พันธุ์มาจัก หาแม่ก่อนก็ได้ มาเลี้ยง คือเฮาต้องการถ้าอยากได้กำไรไว เฮาให้เฮาซื้องัวแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้องัวแม่ลูกที่โครงสร้างดีๆแด่ ก็จ่อยแน่ก็ช่างมันดอกเฮาก็มาเลี้ยงเอา มันก็เป็นการให้กำไรไวคือการเลี้ยงงัวแม่ลูกให้กำไรไวเด้ ถ้าเฮาไปเลี้ยงงัวพวก งัวแม่สาว ก็ให้กำไรช้าให้ผลผลิตช้า แต่ว่ามันก็ลงทุนหน่อยเนาะเราซื้องัวหน่อยงัวสาวหน่อยมันก็บ่ได้ลงทุนหลาย แต่ถ้าเราซื้องัว แม่ลูกงัวโคม มันก็แพงแน่ โคมละ5-6 หมื่นพู้นเด้พี่น้องถ้าเป็นงัวสีขาว สีเหลืองสีขาวสีกาบไหลมื้อนี้ ถ้าเป็นงัวสีแดงโคมหนึ่งเป็นงัวงามมันก็เป็นแสนพู้นเด้พี่น้อง ราคาเป็นแสนพู้นเด้คุมื้อนี้ก็เป็นการลงทุนหลายอยู่ ซื้อหาโคมก็500,000เงิน500,000ซื้อมาเนี่ยบ่ลุบดอกพี่น้องบ่ลุบ เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยบ่ลุบ ลุบยาก แม้นมันตายไปตัวหนึ่งหรือตายไปโคมหนึ่งก็บ่ลุบเพราะก็ต้องใช้เวลาเนาะส่วนสิกู้ทุนคืนได้ก็ต้องใช้เวลาแน่ อันผู้ใด บ่มีงานมีการเฮ็ดก็ มาลองมาเลี้ยงงัวลองเบิ่งนะครับเด้อ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็ ยากยากลำบากอยู่เด้พี่น้อง ถ้าเฮามีที่มีทางหลายๆ ก็บ่ค่อยลำบากปานใด สำหรับผู้มีที่เด้อ เฮาก็มา เบิ่งที่เฮาว่า มาจัดโซนที่เฮา ปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหญ้ามันก็จะได้ซอยเฮาได้ คันเฮาบ่ปลูกหญ้านี่มีที่หลายก็หญ้าธรรมชาตินี่มันเกิดนำบ่ทันเด้ ถ้าเฮาปลูกหญ้ามันก็ซอยเฮาได้ หลายเติบพุ่นละ เพราะว่าเลี้ยงงัวสมัยใหม่นี่ก็บ่คือสมัยเก่า สมัยเก่าเลี้ยงงัวก็เฮาก็ปล่อยไปเด้อพี่น้องเด้อหาปล่อยกินไป ซุมื้อนี่ก็เป็นที่ไผที่มัน อันบ่มีที่ก็ เลี้ยงงัวก็อยากลำบากอยู่เด้ อันมีที่ก็สำบายแน่ผู้มีที่หลาย อ้อมไว้ปล่อยเข้าไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาปลูกหญ้าไว้แน่แล้วก็ปล่อยมันกินแล้วก็เฮาก็เฮ็ดสวน ปล่อยแล้วก็สวนตัดสวนหญ้าก็ได้ บ่แม่นว่าเฮาสิ ตัดเบิดแล้วบ่แม่นว่าสิปล่อยเบิด คันสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องเฮามี ที่อยู่จัก ไร่สองไร่หรือสามไร่นี่เฮาก็ ปลูกหญ้าเพียงกว่าละไร่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสิแนะนำให้ ก็หญ้าเนเปียไร่หนึ่งแล้วก็ เอาไว้ถ้าเฮาปล่อยเลี้ยงอีกไร่หนึ่งเพื่อเฮาก็งัวควายเฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ สิขังใส่คอกไว้เบิดมื้อก็บ่แม่นเด้อพี่น้องก็ต้องมีปล่อยบ้างเนาะเฮาเลี้ยงงัวแม่พันธุ์ บ่คือเลี้ยงงัวขุนเด้ เฮาก็ต้องมีที่ปล่อยนำ ยามมื้อเช้าเฮาก็ตัดหญ้าให้กินไปเนาะพี่น้อง ให้มันกินไปช่วงบ่ายๆเฮาแดดอ่อนๆเฮาก็ปล่อยออกไปเข้าสวนเฮาไว้จักมื้อละ2 ชั่วโมง ก็เอาเขามาคอกเอาเขาคอกแล้วก็เอาเฟืองให้กิน ก็แล้วไปมื้อๆเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาบริหารจัดการ ดีแหละมันก็บ่ยากการเลี้ยงงัวก็ได้ก็ง่ายอยู่ แต่สำคัญเฮาก็ต้องมีที่เนาะ ที่ปลูกหญ้า การปลูกหญ้าก็บ่แม่นว่าสิปลูกโลดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาเบิ่งพื้นที่เฮานำ พื้นที่เฮา มีน้ำแฉะน้ำขังนี่มันบ่เหมาะสมกับการ ปลูกหญ้าเนเปียเฮาอย่าไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อหญ้าเนเปียให้เฮาปลูกหญ้าแพงโกลา อันที่มันลุ่มที่มันต่ำมีน้ำขังนั่น ก็เอาหญ้าแพงโกลาใส่ มันก็สิเหมาะสมต่อหญ้าเนาะ ก็ที่ใดมันโนน น้ำบ่ขัง เฮาก็สามารถเอาหญ้าเนเปียปลูกได้เฮาก็ปลูกหญ้าเนเปีย การปลูกหญ้าเฮาอยากได้ผลผลิตหลายก็ ให้บำรุงเด้อพี่น้องเด้อบำรุงดิน ใส่ฝุ่นหลายๆฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่ใส่หลายๆ ปรับปรุงดินให้มันดี ก็ต้องมีแหล่งน้ำนำเด้อพี่น้อง ก็หดน้ำหดในมันนำแน่น้ำดีดินดี มันก็ให้ผลผลิตสูง เมื่อได้ผลผลิตหลายเราก็ สามารถปลูกหน่อยก็ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ เราก็เอาไปเลี้ยงงัวเรามันก็ พื้นที่หน่อยมันก็สามารถเลี้ยงได้หลายตัวอยู่ถ้าหญ้ามันงาม ก็สมมุติว่าเรามีไร่หนึ่งสิปลูกหญ้าเนเปียนี่มันก็เลี้ยงได้อยู่5ตัว แต่ว่าปลูกเลี้ยงได้5ตัวก็บ่แม่นว่าหญ้าเลี้ยงไอ้แม่เด้พี่น้อง หญ้าเราก็ต้องใหญ่ต้องงามเด้ ตัดเดี๋ยวนี้ก็ต้องขึ้นโลดเด้ เดือนหนึ่งก็ต้องให้ได้ตัดอีกเด้ มันต้องเฮ็ดจั่งซั้นสำหรับพื้นที่เราหน่อย เราก็ต้องใส่ฝุ่นหลายๆ ฝุ่นก็อย่าไปเลี้ยงแต่ฝุ่นเคมีหลายล่ะ เลี้ยงแต่เคมีมาหว่านหลายก็เลี้ยงหลายก็ดินเค็มดินก็กลายเป็นดินบ่ดีก็บ่งามเด้พี่น้อง เราก็ใส่ฝุ่นคอก ฝุ่นขี้ควายเรานี่ล่ะใส่โลด มันก็งามมันก็ได้ผลผลิตหลายมันก็ได้ เลี้ยงงัวมันก็ได้เลี้ยงหลายตัวเนาะ อันที่นู่นนี่ใส่หญ้าเนเปียอันที่ต่ำ น้ำขังก็ใส่เพงโกลาเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเพงโกลามันบ่ย้านน้ำดอก ใส่ไปแม่นน้ำท่วมน้ำบกลงเราก็ตัดได้คือเก่า แต่ว่าช่วงน้ำท่วมเราอย่าไปตัดมันมันตัดบ่ได้ดอกน้ำท่วม หรือว่าน้ำกำลังมาเราจะไปตัดให้เป็นต้นน้อยๆล่ะ น้ำท่วมมาแล้วมันก็ขึ้นช้าเนาะ ให้มันเป็นต้นไว้แล้วน้ำท่วมมาบกลงน้ำบกลงฝนล้างจักเที่ยสองเที่ยเราก็ตัดมาให้มันกินในโลดหญ้า มันบ่ตายหญ้าแพงโกลา การปลูกหญ้าเราก็เบิ่งพื้นที่เรานำ บ่แม่นว่าน้ำท่วมแปดๆอยู่เอาหญ้าเนเปียไปใส่มันเหลียงเด้พี่น้องมันบ่งามเด้ปัจจุบันหญ้าข่อยคือบ่งามบ่งามปัจจุบันอีก นี่ล่ะเอามาสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมือใหม่ๆเลี้ยงงัว การเลี้ยงงัวเราเลี้ยงไปดนๆมันก็มีกำไรหลายอยู่ดอก เพราะว่าเราเป็นการลงทุนทีเดียวเนาะพี่น้อง ซื้อมาทีเดียวนี่โคมละแสนนี่มาเลี้ยง เลี้ยงไปจนฮอด20 ปีเราก็บ่ได้ซื้ออีกมีแต่ขายพี่น้อง มีแต่กำไรล้วนๆ แต่ว่าเราก็ต้องอดทนเอาแน่เนาะ อย่างใหม่ๆธรรมดาลงทุนเป็นแสนเสียลางคนบ่เคยเลี้ยงก็โอ้ยคิดนอนบ่หลับพุ่นเด้ แต่ว่าถ้ามันออกลูกออกผลแล้ว ออกลูก มาปีละโตละโตไปหลายๆปีไปพอโอ้เพิ่นว่า เห็นกำไรมันเนาะเห็นผลผลิตมันพอสิ ยิ้มเด้พี่น้องเด้ ที่ผมเลี้ยงอยู่คุมื้อนี้หลายๆนี่ก็เลี้ยงมาตัวเดียวที่แรกก็ได้บ่ได้ลงทุนหลายพี่น้อง ซื้องัวมาตัวเดียว ก็เลี้ยงมาก็ขายไปหลายแล้วได้กำไรหลายล่ะพี่น้อง ได้หลายแสนแล้วเด้ ขายงัวนี่ มันบ่แม่นแฮะล้านอยู่บ่มันหลายปีเนาะ20เกือบ20 ปีพ.ศ. 2004พ.ศ. 2546เลี้ยง แต่ก่อนก็เลี้ยงควายก็ขายควายออกก็ มาซื้องัวตัวเดียว เลี้ยงมา ก็ได้ปานนี่แหละเพราะว่าเลี้ยงงัวมันออกมันแพร่เนาะ คันปีแรกเฮาเลือกซื้อมาแม่หนึ่งนี่ คันซื้อแม่สาวนี่ มันก็ปีแรก คันอายุมันฮอด 2 ปีมันก็สมแล้วเนาะ ปี 8 เดือนมันก็สมแล้ว ตัวใดมันดอ สมแล้วก็ออกลูก 2-3 ปีมันก็ออก 2 ปีกว่าๆ เกือบ 3 ปีมันก็ได้มาตัวหนึ่งแล้ว ออกมามันก็ได้ลูกได้ 3 เดือนมันก็สมอีกแล้ว สมทุกปี บาดนี้ค่อยออกเรื่อยๆ ลูกมันที่ออกมามันก็ใหญ่เป็นสาว พอสมได้ก็สมไปเรื่อยๆ มันก็สะสมไปเรื่อยๆ ทีแรกๆ เฮาก็จะเผาขาย เฮาก็เลี้ยงสะสมไปก่อน ให้มันได้หลายๆ ซะก่อนจั่งขายพี่น้อง มันก็ได้เทื่อเดียว มันก็ คันเฮาเลี้ยงโดนๆ จั่งขายได้ มันก็ได้เงินเป็นก้อน ก็สำหรับผู้บ่มีงานเด้อ ผู้ยังบ่มีงานเฮ็ดงานทำ ถ้ามีที่มีทางก็มาลองเลี้ยงเบิ่ง ถ้าผู้มีงานอยู่ งานประจำอยู่ก็เฮ็ดงานไปซะ หรือว่าอยากเลี้ยงมาเสริมงานไว้ เลี้ยงมาจักแม่สองแม่ เฮ็ดคอกไว้ ปลูกหญ้า แล้วก็ตัดหญ้าให้กิน ยามมื้อเช้าก็หนีไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน ก็เลี้ยงเสริมไว้ ก็เป็นการดีอยู่เด้ล่ะ เงินทำงานเฮาก็ใช้ซะเนาะ เงินขายงัวเฮาก็เป็นเงินเก็บ ลูกเมียเลี้ยงไว้อยู่บ้าน พวกเฮาเป็นพ่อบ้านเฮาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานซะ ถ้าเขาเฮ็ด ตัดหญ้าตัดยูให้กินยามมื้อเช้า แล้วก็ไปเฮ็ดงานเฮา แล้วก็ให้ลูกเมียเบิ่ง คันเฮาเลี้ยงบ่หลาย เลี้ยงโตสองโต คันเฮามีที่ปลูกหญ้าไร่สองไร่นี่ก็บ่หนัก สำบายแหละ แต่อย่างสำบายเลยล่ะ บ่ต้องกังวลใจเลยเรื่องหญ้าเรื่องยู บ่ต้องกังวลใจ เพราะเฮามีที่ปลูกหญ้าแล้ว ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่ กดกระดิ่งนำ เพื่อว่าได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ